สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อความสั้นๆ ข้อความหนึ่งนะคะ ที่ได้มาจากคำสอนของคุณครูไม่ใหญ่ค่ะ ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2545
สำรวมจิตใจของเราให้ผ่องใสเสมอ ให้อารมณ์ดีๆ อย่าให้ขุ่นมัว มันดักความคิดในใจว่า อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกลางกลาง อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป อะไรไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป เราก็หมั่นสังเกต หมั่นดักความคิดในใจถ้าเป็นอกุศลเราก็ไม่รับไว้ แต่ถ้ามันเกิดเราก็ทำเฉยๆ มันอยู่กับเราไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ผ่านไป มันก็เกิดชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ดับ พอเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวอารมณ์นั้นก็เสื่อมสลายไป
ถึงจะสั้นๆ แต่ว่ามีความหมายลึกซึ้งมากๆ เลยเกี่ยวกับการฝึกฝนจิตใจเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยเราปฏิบัติธรรมทำนองนั้นเลยค่ะ เพื่อให้เข้าใจวิธีดูแลจิตใจเรา
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าถึงแนวทางจะดูเหมือนเรียบง่ายนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการฝึกสติฝึกการตระหนักรู้ในตัวเองแบบต่อเนื่องเลยครับ เริ่มจากข้อแนะนำแรกเลยคือให้รักษาอารมณ์ให้ดีไว้ก่อน อย่าให้ขุ่นมัว
อ่าใช่ใช่ค่ะ ในคำสอนใช้คำว่าสำรวมจิตใจของเราให้ผ่องใสเสมอ ให้อารมณ์ดีๆ อย่าให้ขุ่นมัวคำว่าผ่องใสนี่คือไม่ใช่แค่ happy อย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับครับ มันรวมถึงความปลอดโปร่ง ความไม่ขุ่นมัวด้วย คือเตรียมจิตให้พร้อม เหมือนน้ำนิ่ง ๆ ที่จะเห็นอะไรใต้น้ำได้ชัดขึ้น
อ๋อค่ะค่ะเหมือนเตรียมพื้นที่ให้พร้อมก่อน แล้วพอจิตเรานิ่งระดับหนึ่งแล้วคำสอนก็พูดถึงเรื่องการดักความคิด อันนี้ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ มันคืออะไรคะการดักเนี่ย
ครับคำว่า ดักความคิดเนี่ยถ้าจะอธิบายง่าย ๆ ก็คือ การมีสติรู้ทันความคิดที่มันผุดขึ้นมาในใจเราอะครับ ไม่ใช่ไปห้ามคิดนะ แต่เป็นการหมั่นสังเกตดูมันไปเรื่อยๆ
สังเกตว่าอะไรคะ
สังเกตว่าความคิดที่เกิดขึ้นตอนนั้นนั้นน่ะ มันเป็นแบบไหน ในแหล่งข้อมูลนี้บอกรายละเอียดเลยนะครับ ให้จำแนกว่าอะไรเป็นกุศลคือความคิดดีๆ สร้างสรรค์ อะไรเป็นกลางๆ คือยังไม่ดีไม่ร้ายชัดเจน แล้วก็มีอะไรเป็นบุญ อะไรเป็นบาป หรือแม้แต่อะไรไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็มีครับ
โหละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย กุศล กลางๆ บุญ บาป ไม่ใช่บุญ ไม่ใช่บาปทำไมต้องจำแนกละเอียดขนาดนั้นเลยล่ะคะ แค่รู้ว่าบวกหรือลบอาจจะยังไม่พอเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือการที่ต้องจำแนกละเอียดแบบนี้แหละครับ มันเหมือนเป็นการฝึกสติไปในตัว มันทำให้เราต้องหยุดนิดนึง แล้วก็พิจารณาความคิดนั้นจริง ๆ ก่อน ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดมันดึงเราไปเลยทันที มันเหมือนสร้างช่องว่างเล็ก ๆ ขึ้นมาระหว่างเรากับความคิดทำให้เราเห็นมันชัดขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำยังไงต่อ การหมั่นสังเกตแบบนี้ มันคือการฝึกรู้ตามจริง ไม่ใช่แค่แปะป้ายว่าดีชั่วแบบผิวเผิน
ค่ะค่ะ คือการจำแนกละเอียดช่วยให้เรามีสติ แล้วก็เห็นความคิดตามที่มันเป็นจริง ๆ ทีนี้พอเราสังเกตเห็นแล้วจำแนกได้แล้ว โดยเฉพาะถ้าเจอว่าเป็นอกุศลความคิดไม่ดีเนี่ยคำสอนแนะนำว่าไงต่อคะ
ครับ ตรงนี้สำคัญเลย คำแนะนำคือ ถ้าเป็นอกุศล เราก็ไม่รับไว้ แต่ถ้ามันเกิดเราก็ทำเฉยๆ
ไม่รับไว้ทำเฉยๆ หมายความว่ายังไงคะ
คำว่าไม่รับไว้ก็คือ ไม่ไปยึดว่าความคิดนั้นเป็นของเราจริง ๆ ไม่ให้ค่ามัน ไม่ปล่อยให้มันมามีอิทธิพลกับใจเรามากนัก ส่วนทำเฉยๆนี่ไม่ใช่การไปกดมันไว้นะครับ แต่คือการไม่ไปปรุงแต่งต่อ ไม่สานต่อความคิดนั้นนะครับ
อ๋อ ไม่เติมเชื้อไฟให้มัน
ใช่ครับใช่ ปล่อยให้มันเป็นแค่ปรากฏการณ์หนึ่ง เหมือนเราเห็นเมฆก้อนหนึ่งลอยมา แล้วก็ลอยผ่านไป เราก็แค่รู้ แต่เราไม่ได้กระโดดตามเมฆก้อนนั้นไป
การทำเฉยๆ ไม่ปรุงแต่งต่อนี่เองที่เป็นวิธีรับมือกับความคิดลบ แล้วเหตุผลที่วิธีนี้มัน work มันได้ผลก็เพราะธรรมชาติของความคิดของอารมณ์เองด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับคำสอนให้กุญแจไว้ชัดเจนเลยว่า สภาวะทางจิตพวกนี้มันไม่ถาวรหรอก อย่างที่บอกว่ามันอยู่กับเราไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ผ่านไป แล้วก็ขยายความอีกว่ามันก็เกิดชั่วคราว เดี๋ยวมันก็ดับ พอเกิดขึ้นตั้งอยู่ เดี๋ยวอารมณ์นั้นก็เสื่อมสลายไป
อืม
นี่เป็นกฎธรรมชาติเลยครับ ทุกอย่างมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ความคิดอารมณ์ก็เหมือนกัน พอเราเข้าใจความจริงข้อนี้ เห็นมันชัดๆเนี่ย มันจะช่วยให้เราไม่ทุกข์ไปกับมันมาก
ค่ะ
เพราะรู้ว่า แม้จะรู้สึกแย่แค่ไหน เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปนะ มันเป็นของชั่วคราว การทำเฉยๆ มันเลยเป็นไปได้จริง เพราะเราไม่ได้เชื่อว่ามันจะอยู่ตลอดไป
พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ เครื่องมือต่างๆที่คำสอนนี้ให้มา ตั้งแต่รักษาใจให้ผ่องใสก่อน แล้วก็มาหมั่นสังเกตจำแนกความคิด แล้วพอเจออกุศลก็ไม่รับไว้ แค่ทำเฉยๆ ทั้งหมดเนี้ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ แล้วก็อยู่บนฐานของการเข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง
ใช่ครับ
สรุปแล้วแก่นสำคัญจากคำสอนสั้น ๆ นี้ ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องพลังของการรู้ทัน กับการไม่ยึดติดหรือเปล่าคะ คือฝึกมองดูใจเราตามที่มันเป็นจริงๆอะค่ะ ไม่ต้องไปสู้รบกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น
สรุปได้ดีมากเลยครับ ใช่เลย มันคือการเปลี่ยนบทบาทจากเดิมที่เราอาจจะเป็นนักแสดงที่อินไปกับทุกเรื่องที่จิตสร้างขึ้น มาเป็นเหมือนผู้ชมที่นั่งดูละครเรื่องนั้นๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็จบไปอย่างเข้าใจ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราลองมองในภาพใหญ่ขึ้นอีกนิด ลองชวนคิดกันดูนะครับว่า การที่เราฝึกรู้ทัน แล้วก็ไม่ไปยึดติดกับอารมณ์หรือความคิดที่มันเปลี่ยนไปมาตลอดเวลานี้ มันจะส่งผลต่อวิธีที่เรามองปัญหา หรือว่าตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง การที่เราไม่จมอยู่กับความคิดลบ หรือความกังวลนานๆเนี่ยมันอาจจะช่วยให้เรา ตัดสินใจอะไรๆได้จากมุมมองที่มันนิ่งขึ้น ชัดเจนขึ้นได้ไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ